สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกันกับคุณครูรุ่งไพลินมาลีทองหรือคุณครูมิ้นนะคะ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียน เมื่อวานเป็นวันแม่ คุณนักเรียนทำความดีอะไรเพื่อแม่กันบ้างเอ่ยนะคะ คุณครูก็ได้เห็นแล้วบางคนก็ ตั้งใจขยันเรียน เพื่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่เลี้ยงดูมานะคะ บางคนอยู่กับคุณปู่คุณย่า ซึ่งมีอายุเยอะแล้ว นักเรียนอาจจะช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น การการกวาดบ้านก็ได้นะคะ ค่ะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ ต่อจาก คาบที่แล้วที่เราได้เรียนไปในคาบแรก ตอนนี้เป็นเรื่องต่อมาเนื้อหาต่อมานะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกันค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก นั้นก็คือการที่ การที่ว่า เราได้รับจำนวนตัวเลขมา สอง ตัว สอง จำนวนนะคะ แล้วเราก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการนำจำนวน มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา อ่า ถ้าเราไปเล่นทายกับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะสามารถ สนุกได้เลยว่า อ่า ฉันมีโจทย์ปัญหามาทาย แล้วเธอจะตอบได้ไหมนะ อันนี้ก็ต่างคนต่างมีโจทย์เป็นของตัวเองนะคะ แต่เนื่องจากโรงเรียนปิด นักเรียนอาจจะสร้างเป็น นำโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นี้นะคะ ไปทายกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนักเรียนก็ได้ อ่ะคุณครูมีโจทย์ตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียน ซึ่งนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ สมมติคุณครูมีเลข ชุดสอง และ ชุดสาม อืม สองจำนวนสองและจำนวนสาม อาจจะเป็นไปได้ว่า วันนี้ นะคะ เป็นวันแม่ อ่า มีชื่ออะไรอ่ะ หนูแดง หนูแดงเก็บ ดอกมะลิให้แม่สามดอก หนูดี เก็บดอกมะลิให้แม่ สองดอก หนูแดงและหนูดี เก็บดอกมะลิให้แม่กี่ดอก อันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาที่คุณครูสร้างสรรค์ขึ้นมาเลย จากการแค่มีแค่จำนวนสามและจำนวนสองมาให้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ ดีกว่านะคะว่า โจทย์ที่ คุณครูนำมาในวันนี้จะมีความน่าสนใจหรือหลากหลายหรือเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันเราบ้างนะคะ ค่ะจำนวนการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกข้อแรก ชุดจำนวนตัวเลขก็คือเลขห้าและ เลขหนึ่งค่ะ ค้างค้าง ค่ะนักเรียนจะเห็นว่าจากโจทย์ปัญหาที่โจทย์ให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกนั้น ให้จำนวนเรามาอยู่สองจำนวนคือห้าและหนึ่งให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวกโดยตัวอย่างได้ยกดังนี้นะคะ มีฝรั่งในจานห้าผล อันนี้คือแทนจำนวนห้าจำนวนแรกด้วยผลฝรั่งห้าผลในจาน เอามาเพิ่มอีกหนึ่งผล ก็แทนจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ข้อมูลที่สองคือหนึ่งนะคะ มีฝรั่งในจานทั้งหมดกี่ผล นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องคิดประโยคเองค่ะ เนื่องจากประโยคนั้นให้นักเรียนนำมาบวก จึงต้องใช้คำภาษาไทยด้วยคำว่าทั้งหมดนะคะ นอกจากคำว่ารวมเรายังสามารถใช้คำว่าทั้งหมดได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งนั้นก็ตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการให้เราสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาด้วยจำนวนเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะ เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งคำตอบนั้นคือหกผลนั่นเองค่ะ ในตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณครูได้สอนนะคะ ก็คือโจทย์จะกำหนดเงื่อนไขตัวเลขมาให้สองจำนวน แต่เดี๋ยวในข้อนี้เรามาช่วยอ่านสิ่งที่โจทย์กำหนดเลยดีกว่าค่ะว่าต้องการให้เราทำอะไรนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยม ให้มีผลบวกตามที่กำหนด จากนั้นสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ก็คือให้นักเรียนเติมตัวเลขซึ่งตัวเลขนี้เลขสี่ที่คุณครูเติมกับเลขสามที่คุณครูเติมไปนะคะ ด้วย ด้วยอักษรสีชมพูนี้ ก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องคิดเองในข้อต่อมาข้อที่สอง จะแตกต่างกับเมื่อสักครู่ที่โจทย์มีการกำหนดเลขและให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาเอง แต่รอบนี้จะให้เป็นนักเรียนกำหนดเลขเองแต่ โจทย์จะเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์มาให้นะคะ อ่า ในข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดเลขเจ็ดมาให้คู่ จึงใส่เลขสี่และเลขสาม ในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อให้สอดคล้องกับคำตอบคือเจ็ดนะคะ สี่บวกสามได้เจ็ดจริงหรือไม่อ่ะเดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูคิดนะคะสี่ไว้ในใจสี่ละห้าหกเจ็ด สี่บวกสามนั้นได้คำตอบเจ็ดแต่โจทย์ให้เราทำเท่านี้หรือเปล่า ยังไม่ครบยังไม่ครบตามที่โจทย์ต้องการค่ะ ก็คือโจทย์จะให้เราสร้างโจทย์ปัญหา ซึ่งโจทย์ปัญหาจะต้องมีการดำเนินเรื่องมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ข้อมูลที่หนึ่งข้อมูลที่สองข้อมูลที่หนึ่งนั้นก็คือตัวเลขสี่ข้อมูลที่สองคือตัวเลขสาม และ สิ่งที่โจทย์ถาม ในข้อนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็จะต้องนำมารวมกัน อ่ะแล้วสี่กับสามแทนด้วยอะไรได้บ้าง อะไรที่รอบๆตัวนักเรียนนะคะ ก็ให้ นักเรียนนำมาแทนในในประโยค ในโจทย์นั้นได้นำมาเขียนเป็นประโยคนั้นได้ ตัวอย่างประโยคของคุณครูก็คือ มีเด็กเล่นในสนามเด็กเล่นสี่คน สี่คนแล้วนะคะ มีเดิมทีเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นสี่คน เดินมาเพิ่มอีกสามคน นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าเพิ่มนั้น แสดงการ บวกใช่ไหมคะ ก็ตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือเราจะต้องนำมาบวกกัน สร้างโจทย์เป็นโจทย์ปัญหาการบวก มี เด็กเล่นในสนามเด็กเล่นทั้งหมดกี่คน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ กำหนดให้คือรวมกันแล้วต้องได้เจ็ด ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็ถูกต้องทุกอย่างเลย ก็แสดงว่าเราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาเองได้แล้วนั่นเองค่ะ อ่าเดี๋ยวต่อมานะคะก็จะถึงหน้าที่แล้วก็ตานักเรียนที่จะเป็นผู้ที่สร้างโจทย์เองนักเรียนอาจจะเอาของใกล้ๆตัว อย่างเช่นขนม อย่างเช่นผลไม้ แอปเปิ้ลอ่าขนมแต่ละยี่ห้อบางคนชอบกินเล อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะอ่ะอย่างเช่นกล้องมีเลสี่ถุง นัดมีเลสามถุง รวมกันแล้วกล้องและนัดจะมีเลขนมเลทั้งหมดกี่ถุง ก็จะได้คำตอบคือเจ็ดเช่นเดียวกัน ถ้าในลักษณะนี้ที่โจทย์ต้องการให้เราเติมอะไรก็ได้แล้วได้ผลลัพธ์คือเจ็ดเราสามารถทำเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นบางคนนะคะ อาจจะเป็นอะไรได้อีก เป็นชุดเลขของนักเรียนลืมจำนวนย่อยจำนวนใหญ่ไปหรือยังคะอ่าเจ็ดเป็นจำนวนใหญ่อาจจะย่อยเป็นจำนวนย่อยได้ห้าและก็สองเช่นเดียวกัน อย่างเช่นอ่าวันนี้ออมเงินห้าบาท พรุ่งนี้ออมเงินสองบาท วันนี้และพรุ่งนี้ออมเงินได้ทั้งหมดกี่บาท เราก็จะได้คำตอบเดียวกันเลย จะเห็นว่าโจทย์คณิตศาสตร์นั้น เราสามารถสร้างได้หลากหลายตามความคิดที่นักเรียนสร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อสิ่งที่เหมือนของคุณครูยกมาก็ได้นะคะอ่ะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ เมื่อนักเรียนฟังคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูจบแล้ว นักเรียนก็เปิดไปที่แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นป .หนึ่ง เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ สามสิบหก เพื่อทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนเรื่องของโจทย์การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกต่อเลยดีกว่าค่ะคุณครูมีข้อเสนอแนะสั้นๆก็คือบางคนอาจจะปรึกษากับผู้ปกครองก็ได้นะคะว่าคำนี้เขียนแบบไหนคำนี้เขียนแบบไหน บางทีคำศัพท์หรือสิ่งของที่นักเรียนอยากจะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา อาจจะรู้เป็นคำแต่อาจจะไม่แน่ใจการสะกดการเขียนว่าถูกต้องหรือไม่ นักเรียนสามารถถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่าผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ๆหรือคุณครูได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนสามารถไลน์มาหาคุณครูก็สามารถไลน์มาถามคุณครูได้โดยตรงค่ะ คุณครูยินดีที่จะบอกให้นะคะว่าคำนี้นะคะเป็นแบบไหนแต่ในเรื่องของการคิดโจทย์นั้น นักเรียนต้องเป็นผู้คิดผู้สร้างเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบในเรื่องคณิตศาสตร์การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ